สวัสดีค่ะทุกท่าน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การพยากรณ์ของคนเกิดวันอังคารนะคะ และนี่คือดวงประจำเดือนสิงหาคมปีพ.ศ. 2565 เกริ่นแล้วก็เริ่มที่การงานเลยนะคะสำคัญมากเลยนะ ในเดือนนี้ ดูคุณก็ มองเห็นอนาคตเรื่องงานของคุณอยู่แล้ว นะคะ แล้วคุณก็วางแผนอย่างดี โดยเฉพาะศึกษาเรื่องออนไลน์ นะคะ งานประจำที่ทำอยู่โอเคมันก็มีเรื่องยุ่งๆนะคะ กับเพื่อนร่วมงาน ยุ่งๆกับลูกค้า ยุ่งๆกับคู่แข่ง นะคะ ซึ่งตัวคุณเองก็ไม่ได้คิดอะไรมากนะคะ ไม่ได้คิดอะไรมากชิวๆสบายๆนะคะ ไม่ได้เครียดอะไร นะคะ คือ เหมือนคุณก็รู้แล้วว่าจะต้องทำอย่างไร นะคะ ดูคุณไม่เครียดไม่ตื่นเต้นกับสิ่งที่เข้ามารบกวนคุณนะคะ ทั้งเพื่อนร่วมงานทั้งคู่แข่งคู่ค้าอะไรอย่างเงี้ยนะ คุณไม่ค่อย เฉยๆอะดู อะไรเนี่ยประมาณนี้ฉันก็ทำฉันอยู่อย่างนี้แหละประมาณนี้แหละ เดี๋ยวนี้นะ คนทำงานประจำก็เช่นกันนะคะ ก็ทำไป ยิ้มไปร่าเริงไปฮัมเพลงไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดีออกนะคะมองโลกในแง่บวกมีความสุขกับงานเนี่ย มันจะทำให้เราทำไปได้เรื่อยๆแล้วก็ไม่เบื่อและที่สำคัญที่สุดคุณเป็นคนมองการไกลมองการไกลนะคะเรียนศึกษาเรื่องกับ งานออนไลน์ด้วยทำควบคู่ไปกับงานประจำที่ทำอยู่แล้ว นะคะถือว่าเยี่ยม นะสรุปการงานในเดือนนี้ผ่านฉลุยค่ะ ต่อไปเรื่องการเงินนะคะ การเงินของคุณเดือนนี้ค่อนข้างได้เยอะค่อนข้าง คือขยันน่ะพอรู้ว่าตัวเองได้เงินเยอะก็ขยันเลย นะคะเป็นการเริ่มต้นที่ ยอดเยี่ยม นะคะและคุณก็รู้จักที่จะ แบ่งเก็บแบ่งใช้แบ่งจ่ายอย่างถูกต้อง อย่ามัวแต่เที่ยวเตร่ทะเลถลายทำตัวเหมือน ผู้ใหญ่ไม่รู้จักโตอะไรอย่างเงี้ยกินกินเที่ยวเที่ยวไปวันๆจน ไม่สนใจอะไร นะคะระมัดระวังตรงนี้ด้วย นะคะทำมาแทบตายสุดท้ายเท่ากับศูนย์ อะไรอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นคุณต้องแบ่งเงินให้ดีๆทำบัญชีครัวเรือนให้มันดีๆแล้วคุณก็จะรอด เดือนนี้ คุณได้เยอะนะ อย่าเผลออย่าหลงตัวเองยุคนี้สมัยนี้ต้องกันเหนียวไว้ก่อนคือ เก็บเงินเอาไว้บ้างเป็นเงินทุนสำรองชีวิตเอาไว้ใช้ในยามที่เราทุกข์ยากพอมาถึงเดือนสิงหาคมนี้ใครที่เข้ามาติดตามคลิปอาจารย์เป็นประจำ น่าจะเข้าใจแล้วว่าที่อาจารย์บอกให้เก็บเงินเป็นเงินทุนสำรองชีวิตเนี่ย เป็นไงบ้างเอามาใช้กันหรือยังอาจารย์ก็เอามาใช้แล้วนะคะ แต่ก็หาเพิ่มได้แต่มันได้น้อยไงมันไม่เหมือนสมัยก่อนไงไม่เหมือนเดือนที่แล้วอะไรอย่างเงี้ย ไม่เหมือนนั้นก่อนเนาะอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยเงินทุนสำรองจะช่วยได้นะคะสรุปการเงินอาจารย์ให้คุณผ่านแล้วกันนะคะ ผ่านเยอะด้วยผ่าน 100% เลยค่ะนะคะ อ่ะต่อไปเรื่องสุขภาพกันบ้าง ปกติสุขดีไม่มีปัญหาเรื่องสุขภาพเลยค่ะร่างกายแข็งแรงดีค่ะเป็นก็เป็นนิดๆหน่อยๆ เป็นหวัดคัดจมูก ไม่ลามเป็นโควิดนะไม่ลาม ปวดหัวนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแดดร้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนี้กินยาพาราก็หายเนาะประมาณนี้ สุขภาพก็ผ่านเช่นกันนะคะ ต่อไปเรื่อง ความรัก เราเริ่มที่คนโสดเลยนะคะคนโสดในเดือนนี้ <coughs> คุณจะต้อง เปลี่ยนชีวิตประจำวัน ที่ซ้ำซากจำเจของคุณบ้าง ไปเที่ยว ไปเรียน นะคะเปลี่ยน movement ตัวเอง นะคะอย่าอยู่แต่บ้านเนี่ยมันไม่เจอ ไปเรียนไปทำงานกลับบ้านนอนอยู่ที่บ้านไม่เจอมันซ้ำซากจำเจเราต้องเปลี่ยนบ้างนะคะ ตรงนี้ก็ไปเที่ยวแล้วค่ะตรงนี้ก็ไปเรียนเรียนตรงนี้อาจจะเป็นเรียนเสริม นะคะ เรียนทำกับข้าวเรียนตัดผมเรียนคอมพิวเตอร์เรียนอะไรอีกเรียนทำเว็บไซต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะประมาณนี้ นะมันจะเป็นการสร้างโอกาสให้เราได้พบเจอคนแปลกใหม่ เป็นการสร้างโอกาสให้กับตัวเองนะคะ คนมีคู่ค่ะ ในเดือนนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างมันน่าเบื่อมันซ้ำซากจำเจ นะคะ อยากให้คุณเปลี่ยนบ้างลองนึกถึงตอนที่เราเจอกันใหม่ๆแล้วพบกันใหม่ๆนะคะเจอกันใหม่ๆพบกันใหม่ๆแล้วก็ ลองทำแบบนั้นดูมีอะไรเซอร์ไพรส์กันบ้างนะคะซื้อของมาฝากบ้างมันจะได้เปลี่ยนบรรยากาศ นะคะชวนกันดูหนังบ้างนะคะบ้านก็มีเน็ตใช่ไหมคะโทรทัศน์ก็มีเน็ตนะก็ดูหนังนะคะดูบอลอะไรอย่างเงี้ยดูวอลเลย์บอล ดูละครอะไรเกาหลีดูละครไทยละครจีนอะไรอย่างเงี้ยค่ะชวนกัน นะคะเป็นไปได้นะหนังน่ากลัวเนี่ยมันนะ <laughs> ซุกกัน ซุกกันกอดกันกลัวอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น นะคะเปลี่ยนแปลงบรรยากาศที่มันน่าเบื่อ ให้เป็นตื่นเต้นบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนี้ นะคนมีคู่นะ ต่อไปเรื่องที่จะเตือนสติคุณในหน้าไพ่นี้ ไม่มีอะไรให้ติค่ะเดือนนี้คุณค่อนข้าง perfect ทั้งงานทั้งเงิน นะคะคุณก็เป็นคนที่สุขุมลุ่มลึกอยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องเตือนอะไรมากทั้งที่ เพื่อนร่วมงานเอ่ยทั้งคู่แข่งเอ่ยอะไรก็คอยมาขัดแข้งขัดขาตลอด นะคะเพราะฉะนั้นเดือนนี้ก็ให้คุณผ่านนะกันความสุขุมลุ่มลึกของคุณที่มีอยู่และคุณก็เป็นคนที่ ร่าเริงด้วยเพราะฉะนั้นแล้วก็ค่อนข้างเข้าหาคนง่าย ปลีกง่ายด้วยนะหลบง่ายด้วย นะคะ ไม่มีอะไรติ ยังไงคุณก็รอดพ้นในเดือนนี้ไปได้อย่างแน่นอน นะคะคนเกิดวันอังคารนะค่อนข้างดีมากเลยอะ่ะดูเหมือนนิ่งๆทรงๆนะแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะจริงๆแล้วไม่ใช่คุณก็ มองโลกในแง่บวกด้วย กลายเป็นเรื่องดีไป นะคะ หมดแล้วหมดแล้วนะคะใช้ชีวิตตามปกตินะคะระวังแค่ว่า สิ่งที่เข้ามากระทบเราเราเลี่ยงไม่ได้ แต่เรายิ้มสู้นะถูกต้องแล้ว นะคะ ตามหน้าไพ่นี้ก็หมดแล้วนะคะก็ขอทุกท่านประสบความสำเร็จในทุกเรื่องทุกด้านทั้งการงานการเงินและความรักสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ